วันนี้ก็มีผู้ช่วยตามเคย ช่วยอะไรรู้ไหม ช่วยกิน <laughs> เอนโซ มีอะไรเหลือๆขนมปังเหลือๆโยนให้กินหมดนี่ทุกคน วันนี้จะมาบ่นอีกแล้ว จะมาบ่นอีกแล้ว คนไม่มีดราม่าก็หาดราม่าให้ตัวเอง แบบ มันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่แบบไงอะ มันคนมันอยากจะบ่นอะคนมันอยากจะบ่นก็ทนฟังเอาหน่อยแล้วกัน เมื่อวานนี้เกือบจะร้องไห้เลยแบบ อึดอัดแบบอั้นเต็มที่แล้วอะ เรื่องอะไร เรื่องงาน งานตอนนี้เยอะมากเลย มี <laughs> เพื่อนๆถามหายไปไหนหายไปไหนที่ไม่ได้แวะไปหาเพราะอะไร ธรรมดาจะแวะไปหาตอนกลางวันที่เราทำงาน เพราะว่าเรานั่งอยู่หน้าคอมใช่ไหมเราก็แวะไปได้ แต่ตอนนี้แวะไปไหนไม่ได้เลย คือไปแวบๆเขียนแบบแวบๆแค่นั้นเอง เพราะไม่ไหวเลย งานยุ่งยุ่งแล้ว ตั้งแต่เดือนที่แล้วจะปิดบัญชีเดือนที่แล้วเนี่ยนี่ยังไม่เสร็จเลยนะ แบบว่าดีแล้วเราอาทิตย์ที่แล้วเสาร์อาทิตย์เราก็ทำงานทำไมมันถึงงานมันสูง เพราะว่าเดือนนี้เดือน มีนาใช่ปะเมษาพฤษภา เมษาพฤษภานี่วันหยุดเยอะ แล้วเราก็หยุดทีนี้พอหยุดวันหยุดมันก็ เราหยุดเราไม่ได้ทำงานมันงานมันก็พอกเพราะเราทำงานคนเดียวใช่ไหม แล้วทีนี้ งานมันก็พอกแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเสาร์อาทิตย์เราก็ทำงาน2 วันเลย ทั้งที่แบบว่า งานของเรานี่เป็นงานแค่ วันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม แต่ทีนี้ เจ้านายก็เห็นเขาเห็นว่ามันเยอะอะเขาก็เธอจะไม่ทำเหรออ้าวก็ต้องมาทำ ทำให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เราก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้ได้ปิดบัญชีแล้วนะเราก็เก็บแบบพอบริษัทใหญ่มัน3บริษัทใช่ไหมบริษัทอีกบริษัทหนึ่งใหญ่มาก คืออันนั้นแบบว่าต้องใช้เวลามากต้องแบบตรวจบัญชีมากมากเลย เพราะมันยุ่งเพราะไม่ได้เราทำคนเดียวคนอื่นก็ทำด้วย แต่อีก2บริษัทเนี่ยเราทำเองทุกอย่างคือก็เลยไม่มีปัญหาเพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ย มันเวลามีอะไรผิดนะเราก็รู้ว่าอันนี้เราทำผิดตรงนี้ตรงนี้เรารู้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นทำในบริษัทใหญ่ที่สุดเนี่ยนะ ก็ มีหลายคนทำมีคนแบบ คนเยอะอะ แล้วมันทำเอาใส่ข้อมูลไปผิดอะไรเงี้ยเราต้องเป็นคนหา เพราะว่าเราต้องปิดบัญชีใช่ไหมถ้าคนอื่นเขาทำผิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนเราก็ต้องหาต้องใช้เวลา แล้วเดือนนี้แบบว่ามันแบบงานยุ่งยุ่งงานมากเลย แล้ว คนตรวจบัญชีที่เขาจะมาตรวจบัญชีปีใช่ไหมคือว่าเขาจะมา คอยดูแบบว่า <laughs> เขาจะมาคอยตรวจบัญชีดูว่า ปีละ2 ครั้ง แล้วเขาส่งอีเมลมาเรามี2อีเมลใช่ไหมมีอีเมลเก่ากับอีเมลใหม่แล้วเราดูแต่อีเมลเก่าของเราอีเมลใหม่เราไม่ได้ดู เขาส่งมาบอกเขาจะมานะเขาจะมาตรวจบัญชี แบบมาปุ๊บปับเลยอ่ะไอเราไม่ได้เตรียมตัวไองานเราก็เยอะเยอะ แบบ เยอะมาก เนี่ยไม่อยากจะมองเลยแล้วเสร็จแล้วทำไงหรือเปล่าเขามาตรวจบัญชีสิ ตรวจบัญชีเสร็จแล้วก็เอาแฟ้มอะไรมาวางไว้บนโต๊ะเราแทนที่จะเอาไปเก็บใน ที่ เหมือน แทนที่จะเอาไปเก็บที่เขาไปดึงมาที่เขาไปหยิบมาไม่เอามาวางโต๊ะเราเสร็จแล้วก็ให้เราไปเก็บมันจะบ้าเหรอ เนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเลยเพราะว่าเราตอนกลับบ้านนี่โต๊ะเราจะเรียบร้อยจะไม่มีกระดาษสักแผ่นอยู่บนโต๊ะ จะเรียบร้อยหมดของอยู่ทุกที่ของเป็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นที่ที่ของมัน แล้วเวลาที่เราจะทำเราทำค้างไว้เราก็ไปเอาไอ้ที่ที่เราทำค้างไว้มาทำ เสร็จแล้วมันจะได้ไม่ปนกันเพราะเราทำต่างบริษัทมันจะปนกันไม่ได้ เนี่ยแล้วเรามาทำอย่างเงี้ย แล้วแบบถึงว่ามันจะนิดหน่อยแต่เราก็รำคาญแล้วเมื่อวานเนี่ยที่ว่าจะร้องไห้เพราะอะไรหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะมา เพราะเราพลาดเราไม่ได้ดูอีเมลเพราะเขาเขียนอีเมลแบบ มาตอนเย็นมา ปุ๊บ แล้วก็ รุ่งเช้ามาเราก็ไม่ได้มีเวลาเราก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ใช่กลัวเขาตัวตรวจบัญชีละไม่คือเรางานเรายุ่งแล้วพอเขามานี่เราต้องไปช่วยเขา หาไอ้นู่นเขาต้องการเอกสารอะไรก็ต้องไปหาให้เราก็ต้องทิ้งงานที่เราทำอยู่พอเราทิ้งงานที่เราทำอยู่ พอเราหาให้เขาเสร็จแล้ว เราต้องมาเริ่มใหม่ว่าเราทิ้งเราที่เราทำอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็น10 10 20หนแบบอยากจะเอาแบบว่า ร้องกรี๊ดแล้ววิ่งออกไปข้างนอก <laughs> เมื่อวานนี่แบบ มันอั้นมากเลยแบบมันแบบจะรับไม่ไหวอ่ะเพราะว่าอะไรงานก็ยุ่ง แล้วก็บอกให้ เขาเจ้าของเขาหาคนมาช่วยเขาก็ไม่หา แล้วมาแบบว่าเราทำทันถ้าเรามีเวลาแต่ทีนี้ วันหยุดมันเยอะ แล้วก็คนนู้นมาถามคนนี้มาถามมันทำให้แบบว่า งานเรา ชะงักอยู่ใช่ไหม เพราะงานถ้าจะทำให้แบบ เรียบร้อยของเราเนี่ย ตามบริษัทเนี่ยงานมันเยอะมากแล้วเราทำแบบว่าของเรา plan ของเราไว้แล้วเวลานี้เราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราจะถามจะ plan ไว้แล้วแต่ว่าถ้ามีคนมาแบบ มาถามทำให้เราสะดุดเนี่ย มันทำให้เราเสียเวลาแล้วทำให้อารมณ์ไม่ดีก็อย่างนี้แหละเพราะว่ามัน เขาไม่เห็นใจเราเลย แล้วก็เวลานั่นว่า พูด แต่ เขารู้เขาเจ้าของเขาก็กลัวเราออกใช่ไหมเขามาแบบถาม เออสบายดีไหมแบบไม่ต้องไปถามเลยแบบ แบบหน้างอใส่อะไม่พูดกับมันเพราะว่าอะไร พูดไปก็อย่างนั้นพูดไปก็แบบ ไม่ ฟังหู ฟังเข้าหูออกหูคือเขาไม่อยากจะจ่ายเงินเขาไม่อยากจะจ้างคนมาไง จะให้เราทำคนเดียวเนี่ยเกือบละเกือบละเกือบอีกนิดนึงละพอน้ำอีกหยดนึงไม่สนแล้ว ไปแล้ว จริงนี่แหละทุกคนมาบ่นแค่เนี้ย ไปละบาย